สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ 23 แล้วนะครับ วันนี้ประกอบเครื่องครับเสร็จแล้วนะฮะประกอบเครื่องของ 610 นะครับ ตัวนี้เป็นคันหน้าคาโร่นะฮะ เกียร์8x4ครับผม นะครับ หลังจากที่เอาเสื้อสูบ ไปตีปอกมานะครับ แล้วก็เอาฝาสูบไป ทำบ่าววาล์วมาใหม่หมดนะฮะ ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ พอดีไม่ได้อยู่ถ่ายนะฮะไม่ได้อยู่ทำคลิปให้ดูนะครับ พอดีไปชมรถไปดูรถมานะฮะเพิ่งกลับมาช่างประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาติดเครื่องดูนะฮะสำหรับเทอร์โบนั้นเรายังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวให้ทำสีเสร็จก่อนค่อยใส่นะฮะ จะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ อันนี้หม้อลงหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ปิดเครื่องใหม่เช็คใหม่หมดทั้งคันนะฮะ คันตรงคันหน้าใหม่หมดเลยนะครับ ใครได้ไปนี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับได้ของดีไปใช้เลยนะฮะคันนี้ ครับ เดี๋ยวอยากให้ช่างลองติดเครื่องให้ชมฟังเสียงนะครับ ส่วนเทอร์โบนั้นก็คงทำสีครับทำสีเรียบร้อยค่อยเรียก ปีเตอร์แพนเทอร์โบมาติดนะฮะ ติดที่หลังครับผม นี่เราอยากทดสอบเสียงเครื่องกันนะครับ ลองดูว่าฟิตเครื่องมาใหม่แล้วจะเป็นไงบ้างนะฮะ ระหว่างที่รอช่างไล่ระบบน้ำมันอยู่ชมคนนี้ครับผมอันนี้เป็น TS90 นะฮะคนนี้รุ่นปี005นะครับ กระดาษออกก่อนปี05นะครับผมอันนี้เช็คคันหน้าใหม่นะฮะ เช็คคันหน้าใหม่ เครื่องดีครับเครื่องดีระบบท่อนท้ายเราเช็คใหม่หมดเลยนะครับคันนี้ อันนี้ปี05นะฮะหม้อน้ำมันก็เป็นใหม่นะครับ อันไหนไม่ดีก็จัดของใหม่ใส่เลยครับผมนี่ครับผม นะฮะ ซื้อใหม่ใส่เลยนะครับ ส่วนด้านนู้นปี07ครับ จอดด้านหลังฮะเป็นปี07 TS90 เหมือนกันนะครับ นี่ทำปี05อยู่ นี่ช่างไล่รวมน้ำมันครับน้ำมันหัวฉีดนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวรอชมนะครับ ครับผมนี่ฮะก็ติดยากนิดนะครับผม ไล่ระบบน้ำมันให้เรียบร้อยก่อน
นี่พัฒนามาล้างไดลูกนี้ก็เอาไดลูกนี้ใส่ได้เลย เอาเลย
ปั๊มผมดูพวงมาลัยปั๊มพวงมาลัยเบาไหมดูดิ เปลี่ยนท่อใหม่นะครับใส่ท่อแบบมีไส้นะฮะดังเขือดังนิ่มดีนะ ลองระบบปั๊มพวงมาลัยนะครับผม
ไม่ไปเลย
ดูเติมน้ำมันก่อน ครับผมนี่เป็นเรียบร้อยนะฮะทำเครื่องใหม่ เสียงใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จ เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะฮะ ยางหลังเดี๋ยวพิจารณาอีกทีครับยางหลังก็ดอกประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ 70% นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ ก็คาดว่าได้พบกันเร็วๆนี้ครับ กับโฉมใหม่นะฮะคันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันสักหนึ่งรอบนะฮะ โอ้โหเครื่องนิ่มเลยนะครับผม ครับผมเรียบร้อยดีนะฮะเดี๋ยวฟรีเครื่องทิ้งไว้สักหนึ่งวันนะครับผมก่อนทำสีนะฮะ ครับป้อมขับไปฟรีเครื่องทิ้งไว้ครับ ใช้ได้ครับผมใช้ได้นะฮะ ขอบคุณกันเร็วๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้อยู่นะฮะ โทรมาคุยมาสอบถามกับเราได้เลยนะครับผม 0810076640 นะฮะ อันนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับผมพบกันเร็วๆนี้ครับสำหรับ6610คันนี้นะฮะ คันหน้าคาราโลนะฮะคันนี้เป็นเกียร์8x4นะครับเช็คใหม่ทั้งคันนะครับผมใช้ได้ทุกระบบนะฮะ ว่ากันอย่างนั้นนะครับผม สวัสดีครับ